มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ซูมความสวยโอปอใส่ชุดไทยสิริพัตตาศิวาลัยหาที่ติไม่เจอจริงๆ สวยตะโกนสวยเกินจะหาคำใดมาเอ่ยเทียบได้กับภาพล่าสุดของโอปอสุชาตาช่วงศรี Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย ในงานเปิดตัวมงกุฎเปิดตัวมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ปอปรากฏตัวด้วยลุคชุดไทยสิริพัตตาศิวาลัย โดยได้แรงบันดาลใจจากหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เคยสวมในงานเลี้ยงพระราชทานแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งนี้ผู้ออกแบบทำตัวชุดได้รับแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ไทยศิวาลัยตัดจากผ้ายกดอกทอสลับไหมทองลายพุ่มละเอียดข้าวหลามตัด ประกอบลายก้านแย่ง ตัวเสื้อปักเว้นระยะ ลายหยาดฝนด้วยหนามเตยเพชรป้องแก้ว สั้นและยาว สไบปักสังเวียนเพชรเถาและเพชรลูกโลก ขนาบด้วยช่อแทงท้อง ลายท้องสไบปักลายสุริยรัศมี ไขว้สลับดอก ผ้าถุงวางลายกลวยเชิงอย่างราชสำนักปักเพชร เปิดเกล็ดเว้าจีบเสมือนนุ่งจีบสด หน้านางขนาดย่อมรูปแบบสตรีฝ่ายใน ปักเพชรเถาและเพชรลูกโลก ท้องฟ้าปักลายสุริยรัศมีสลับลายเพชรร่วง ผนิมพิมพาภรณ์สร้อยเพชรเจียเหลี่ยมลูกโลก เรียงชิดเสมอคอเสื้อ รัดสายเข็มขัด ทองถักประดับหัวปั้นเหน่ง เพชรสลักโลหะ มีไส้ขั้นสายรัดประดับซ้ายขวา กระเป๋าสุพรรณหงส์คาบจัดทำพิเศษ โดยหงส์ทองคำสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรือง และเป็นเทพพาหนะของพระพรหมผู้ทรงปัญญา สร้างขึ้นด้วยรูปแบบงานศิลปกรรมโบราณ ปั้น สลัก ลงรักปิดทอง ประดับอัญมณี รองเท้า จัดสร้างอ้างอิงรูปทรงจากฉลองพระบาท ราชสำนักสตรีฝ่ายใน ตัดเย็บด้วยหนังแก้วทองเว้าเปิดส้น ซูมอินความสวยโอปอใส่ชุดไทย สิริพัตตาศิวาลัย หาที่ติไม่เจอจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ